เดี๋ยววันนี้มี ผัดบล็อคโคลี่เห็ดหอมนะครับ เราเรา มาดูบล็อคโคลี่ของเรานะสดๆ นะครับ ตอนแรกเราก็จะเอา เอาหมูเอาไก่ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยผัก นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง นี่นะครับ ดู ไม้พายเรานะครับ <laughs> ไม้พายเราอันเบ้อเริ่มเลยนะครับ
แรงพุ่นเลยแม่เข้าพุ่นเลยแรงพุ่นเลย แรง แรงอ้อมแรงพุ่นเลย
มาดูกระบวนการทำนะ พอแล้วพอ นี่เป็นกระทะใหญ่นะครับ นี่เครื่องปรุงเรา นะครับ นะครับ นี่กุ๊กเชฟเราก็จะ safety หน่อยนะครับ ใส่หมวกใส่แมสนะครับ นะครับ เพื่อความปลอดภัย อ่ะดูกัน การผลิตต่อดีกว่านะครับ ไปดูกันได้ ไม้พายอันใหม่นะครับ ตะหลิวอันใหม่ นี่ครับ เวลาคนก็สบายกว่านะครับ เวลาอันเล็กๆเอาไม่อยู่ เวลาทำกระทะใหญ่ๆหนักๆมันจะหักนะครับ หักแล้วก็ต้องไปต่ออีก แต่อันนี้นี่คนสบายหน่อยนะครับ เรามาดูต้ม ต้มน้ำต้มยำนะครับ ครับ อันนี้หม้อเบอร์ใหญ่เลยนะ อันนี้ก็เป็นซึ้งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ใส่ปลาได้หลายตัว หม้อนี่ก็เบอร์หกสิบนะครับ นี่ ซึ้งนี่ก็นึ่งได้ทีละ หลายสิบตัวนะครับ จะทำให้ประหยัดเวลามากขึ้นนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม เดี๋ยว คอมเมนต์ต่างๆก็เดี๋ยวไปรอรีวิวจากลูกค้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ